มยสูตรเอวเมสุตังอีกังสัมยังพระควาสักเกสุวิหารติกะปิราวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมาตาหีพิกขสเตเิสาพะหีวะอรหันเตเฮสหะเฮจะโลกาธาตุเฮเท,ทวตาเยปุยนะสันนิปฏิตาหุนติพระควันตัง ภาษานายาพิขุสังคันจะอาทาโคจตุนังสุทธวาสากายิการนังเทวนังเอตะทหูสิอะยังโคภะควาสกเกสุวิหาระเหกปิแลวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาภิขุสังเคนะสิทธิงปัญจะมัตเตหิพิขุสเตหิ สัพพาหีวะอระหันตหิทัสสะหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปตะตาุหติพระควันตังทัสสานยะภิกุสังคัจะยันนูนะมะยัมปีเยนะพระควตาเตนนุปะสังกเมยมาอุป,ปะสังกะมิตวาพระควนโตสันตินเก อัญเจกะภาถาภาเสยามาเติอะทะโคตตาเทวตาเสยะถาปินามะพระวาปุริโสมัตส,สัมมัตชิตังวาภาหังปะสาเบยะปะสาริตังวาภาหังสัมมิเชยะอวะมีวะสุทธาวาสุ เสสุทเวสุอันตะราหิตาพระควโตปุระโตปาตูระหังสุอารัโขตาเทวตาพระกวันตังอภพวาเทตวาเอมันตังอังถังสุเอกะมันตังพิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเท วกายาสัมมาคตาอาคตัมหายังธัมมสัมมะยังทักกิตายิวะอปาริชตาสังขันติอทะโคอปาราเทวตาพระกวันโตสันติกียิมังคะทางอะพาสิตัตตะพิขวูสัมมาทหังสุสิตังอัตโนออชุกะกะมังสุ สารถีวะนีตานิคะเหตตาวอินทะน,นิรานิรขันติปัตถิตาติอัฏฐภูอัฏปปร,ราเทวตาพระคัตภีรสันติเกยมังคาทางอาคาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปาดีขังอินทะขีลังโอหัจจะมะนีชา เตจารันติสุทวาวิมาลาจักุมาสุทันตาสุสูนาคาติอัทคูอัปปราเทวตาพระควตโตสันติเกอิมังคาทางอภา,าสิเยเกจิพุทธังสรนังขาตาสีนตข้ามาสันติอ,อะพยภูมิงปะหายะ มโนสังเทสังเทวะกตายังปาริปูเตสันติเตอทะโคพะควาพิกุอามันเตศเยปูเยเนะพิกเวทัสสุโลกธาตุสูเทวตาสัน,นิปติตาหุนติตะคาคาตังทัศนายาภิกุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอหิสุงอติตะมันท่านัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตาตนังเอตัปรมายวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสย,ยะถาปิไมหังเอตะระยารหิเยปิเตพิคเวอวิสันติอนาคตามะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภพคพวันตานังเอตัปรมายวะเทวตาสนิปติตา ภาวาสันติเสยะถาปิไมหังอิทาระหิอาจิคิสมสมมิพิคเวเทวกายานังเทมามิกัตตยายิสสามิพิคเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิสังตังสุนาถะสาธุกลงมานาสิกโาโลธะพา ติสามีติอีวังพันเตติขู่เตพิขูพระคาวตุปัญจโสสุงพระครบาลอิตาท่าว่าจะเสโรกะมะมุกัสามียะถากุมพาตัาสิตาเย,ยสิตาคิืิคภาลังปะหิตาตาสาัมาหิตาปุถุสีหาวะสันดีนาลุมมะหังสา พิสัมภูโนโอทาตะมานาสาพุทธาพิปสัสสนะน,นาวิลาพิยโยปัญจสตินตาตานวะันีกาปิละวัเวตะโตอามันตเยทธาสาวกีสารเนวุตเตทีวะกายาอาภิกันตาเตวิชานะธาพิโคเตอาตับปะ มาระลงสุตวะพุทธาสาสานังเตะสัมปะตุระหุงยาหนังอมานุสสานะทิสานังอภปเกศตามัถะคุงสหัสสังอัฏฐะสัตตาริงสัตตังอีิเกสานังสานังอมานุสสานะมัถะสุงอภปเกกานัามัถะคุงทิสา สภาภูตาภะหงตัณจะสัภังอะพินยายาวะวะมักขิตตะวานะาจาักุมาตะโตอามันตายิสัทธาสาวกสารเ,เนรเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชานะถะพิขวโวีโมหังคิตตะยิสสามิเขีราหิอนุบุกะโส สัตตสหสวายะยาขาคุมภากปิลวัฏฐนาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยายสิโนโมทมานาอภิกรมงพิกุนางสิมินติวานังจัสหัสสาเหวะวัตายาขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยายสินโมทมานาอภิกรมงพิกุนางสิมินติวานังอิเจเตโซรสะสหัสา ยะขานาน ANS ตว no? ันนิโนยท er ี่มันโตชุติมันโตนาวันโตยยะสิโนโมทมานาพี่กระมงพิกุณาสิมนติงวานังเวสามิตวาปัญจะสตายขานานตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตยยะสิโนโมทมานาพี่กระมงพิกคุณางสิมินติงวานังกุมพิโรนชาคะิโกเวโปรัสะนิเวสานัง พิยโยนังสตตาสหัสังยักานังปะยิรูปสาติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคะสามิติงวะนังปุริสัม,มัจจาที่สังราชาธนารัตโถปะสาสติคันทัพพานังอธิปฏิมหาราชายาสัสสีโสปุตาปีตัสสาภะคัโวอินทนานามะามา มหาพาลายที่มันโตชุดิมันโตว,วันนวันโตว,วันนะว,วันโต,ววนตยายาสิโนโมโทมานาพิกโมงพิคุนางสมินติียงว่นงานางทักขีนจะที่สังราชาวิรุดหงแตภาษาสติกุมพันทานางอธิตติมหาราชายายาัสิโสปุตตาปิตาสาภะโวยินทามานามหาพาลา อิทิม um pues mm. ันโตชุติมันโตวนาวันโตยายาสิโนโมทมานาพภิกโมงพิกุนังสิมินติงว่านังปัญจิมัจ่าสิทางราชาวิรูปโคปาสสตินาคานงอาทิปติมหาราชายายาสิโสปุตตาปิตัสสาพะหโวอินทะนามามหัพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยายาสิโนโมทมานาพภิกโมงพิกุนังสิมินติงว่านังอุตตะรังจะททิสังราชา กุเวโรตับปัสสาสติยะคานังอาทิปฏิมหาราชายาเยสินโนปุตตาปิตัสสะพระหาวูอินทะนามามหาภาลัยที่มันโตัวชุติมันโตวันนาวันโตยายสินโนโมขมานาพิกมุงพิกุนางสิมิงเทวานังปุริมาทิสังท่าตารัตโธทัาคีเนนะวิรุษฮะโกปัจจิเมนะวิรุธปะโขกุเวโรอุตรังที่สัง ชัตตะโรเตมหาราชาสมันตาสตุโรทิสาทันทันละมานาอถังสุวานีกาเปีละวัตทเวตีสังมายาวิโนโทาสาอาคูวันจานิกาทะสถามายาเกนฑุเวเกนทุนทวิตุปสุติสาหาจันทนสากามาเสโทสกิน,นุมันทุนิ มันทุจะปานาโทโอปะมันโยจะสวีสูตัวจะมาตาลิจิตเสโนูจะคันทัโพจโนราชาชโนสปูอาคูปัญจะสิโขจะติมพะดูสุริยะวันจะชาเอเตจันเยจาราชโนูคันทัาสหะราชุโูธะมานาอภิอภิการูพิกุนางสิมินติวานัง อาทกูสนาภานาคาเวศีสาสหาตันจกกะกรมพระสัตตารากูปายาคาสหายาติพิยากุมาธานารัตถาจะอาคูนาคายายาสโนเอราวะโนมหาโคโปปาคาสนมินติมะนงังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปะคูวิสุทธ ทจังขูเวหาสยาเตวนามัชาัตตาจิตราสุปนาอิติเตสเนีมังอะวันตะนานาคาราชาณนะาสีสุปนันนเคมามะกาสีพุทโธสินหาหิวาจาหิอุปัฏหันยันตาคาถาสุปนานาสหานามะกังสูพุทธังวิชาวิชิรหัตเทนะ สมุตทิงอสุราสิตาพารโตวาสะปะวัสเติอิทิมันตยายัสิโนกาลกัญชามหาสัสมาอาสุราธานาวีวาสาวเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนโมจีสหาสัมันตพระดิปุต,ตานาังสัพเพเวโรจะนามกาสันใน ตวาพระลิงเสนางพระหูพัธทธมุปะคามงสามายุธานิพัันเตพิกุนงังสสมพิติงวานางังอปูจะเทวาปัทวีจเตชัโยูจทาขมโมงวารุณาวารุณาีีวโสโมจะยะสะสาหาสะเมตตากรุณากาิกา,กาอาปูเทวายะยะสินุะสะเสเต ท้าสทากายาสัพีนานตวันนิหนุทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยายาสินโอมุทานาอภิกระมงพิกุนังสิมินติวนางเวทูจะเทวาสหาสีจะอาสมาจะทูเวยะมาจันทสูป,ปนิสาเทวาจันทมาภูภรคิตาปุริยสูป,ปนิสาเทวาสุยิริยะมะภูภุริคตานาขันติ ปุราขันติวาอาคูมันทะราลาหกาวาสูนังวาสะโบเศษโศสกุปปา,าคาปุรินทโทสะเสเต,เตทัสทากายาสัพเพนา,นาตะวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยายาสิโนโมธม,มานาอภิกมงพิกุณังสิมินติมานังอัฐากูสหภูเทวาชาลามักคิสิขาวิระอ่ะวิสกา จะโรชาจะอ,อุมาปุพานิพะสีโนวารุณาสหธรรมมาจะอาจาจตุจะอเชนากาสูเลยะรุเจราอาคูอาูวาสะวะนิสีโนท่าเสเตทะสธทากายาสะเพนะนัตตะวันินุยที่มันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาย,ายาสิโนโมทมานาอภิกมูพิกุนังสิมินติวนังสะ มานามมหาสมานามานุสามานุสุตตะมาจิตธาปะทุสิกาอากูอากูมโนปะทุสิกาอาคูอา,คาอาดทคูาทาคหารายูเท е วายะเยจะโลหิตาวาสินปะคามหาปะคาราอาคูเท е วาย,ยาสินโนสเสเตทะ สัทากายาสพเพน,นานัตวานิโนชุติอิทธิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยายาสิโนโมทมานาอภิกรรมุงพิคุนังสินติงมนังสุปกาจะรุมหากรุณาอาคูเวคาณสาสหาโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวามิจักขนาสัทามตาหาขาราชามิสเกกาจะ ยะยะสัสิโนทนายังคาถาปชุนูยูทิสาอภิวสัสสต,ต,ติสเสเตทัสทากายาสัพ,พีนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยาวัสสีโนโมทมานาะอภิกมุงพิคุณงังสิมินติงานางังเขมิยาสุสิตากายากันถากา,าจะหายัยสิโนลมพิกตารามะเสถาโชตินามาจะ อาสาวะนิมานาิติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตตาสะเสเตทัสาถากายาสเพนานัตวันิโนที่มันโตชุติมันโตวานาวันโตญาสิโนโมธมานาพิกมุงพิกุณางสิมินติวนังสะเทเตเทวานิกาสเพนานัตวันิโนนามันณเยนะอาคันชุงเยจันเย สาธิสาสหะปะบุตถชาติมกักขีลังโอคาติน,นะมานะทาสวังท่าขีโมฆาตรารังนาคังจันทางอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะาสานังกุมมารติโสจะโสปาคะสะมินติวัดนังสหัสสาพรมาลูกานัง มหาพรามาทิติทะติอุปป,ปปันโนชุติมันโตพิสัสสากายยายสินสเสสีสัเซตอิสราอาคูปันเจกะวะสะวัตตินโนเตยันจะมันชะโตขัดอาคาหาริโตปะริวัติโตเตสเพ อภิกันเตสินเทเทเวจะฟาร์มเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสะมันที่ยังเอทะคันหะทะพันทะราเคนะพันทะมัตถุโวสมันตาปะคิวาเรทมาโวมนจิตทะจิโกนังอิติตะทะมหาเสโนกันหะสนัง อะเปสสัสยปนินาตาระมหัจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันตุสสิวุชุโกตาทาโสตันจุธาวติสังกุโทอัสายังสเวตันจาัพังอภิญญายะวะวะขีตาวายะ จักคุมาตตุอามันตยิสัทธ,ธาสาวเกสารเนรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกาว,วเตจอตะอตตปะกามรุงสัตวาพุทธสะสศาสนาบีตคเคหิปากามงเนสังโลมัมปิอันชายุงสัพเพว,วิชิตะสังฆมาพยาตีตายา,ยาสิโนโมทันติสหะ ภูเตหิสหกาเตชะนีสุตาติ